ประชุมเตรียมความพร้อมพิธีเปิดศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายนพฤทธิ์ ศิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในพิธีเปิดศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่กองช่าง เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี